แต่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันใน scenario ที่
อือหือ
ออกมาไม่อาจารย์วันนอร์ก็คนของเพื่อไทย
ครับ
คือก้าวไกลยอม
อือหือ
แล้วถ้าวันนี้สองทุ่ม
ก้าวไกลไม่ยอม
ก้าวไกลไม่ยอมอ่ะจะเป็นยังไงครับ
ไม่ยอมพรุ่งนี้ก็แข่ง
แข่งอย่างเดียวเลยเหรอ
ฟรีโหวต
ไม่มีไม่มีที่แบบเพื่อไทยจะยอมถอยบ้างเลยไม่มี
ผมว่าเพื่อไทยมาสุดทางแล้วนะคือระดับยอมเสนอพรรคอื่นที่ไม่ได้พรรคตัวเองแล้วนะ
ครับ ครับคือตัดชื่อคุณสุชาติออกไปอาจารย์วันนอร์คนเดียวแล้ว
ใช่ เสนออาจารย์วันนอร์มาแปลว่านี่คือทางสุดท้ายของเพื่อไทยละ
เพราะฉะนั้น ถ้าก้าวไกลไม่ยอมคือโหวตแข่งอย่างเดียว
โหวตแข่ง
ซึ่งโหวตแข่งดูแล้วอาจารย์วันนอร์ก็น่าจะชนะ
ไม่คุณสุชาติก็จะกลับมา
เพราะจะมีทางฝั่ง
เพราะฝั่งนู้นเขาเตรียมเสนออยู่
อ๋อ
ใช่
ก็อาจจะมีสามชื่อ
ใช่ถ้าสามชื่อทางนู้นเขาร้อยแปดสิบแปดนิ่ง
ให้ได้โหวตกัน ไม่แต่คุณสุชาติก็สามารถสละได้ไม่ใช่หรอ
ๆได้
ฮะเขาสัญญากับลูกชายไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นคุณมดดำโพสต์เขาอาจจะสละก็ได้
ก็ก็สละสิทธิ์ได้ อ่าอ่าเห็นเห็นเห็นว่า อ่าเห็นเห็นว่าจะเป็นเช่นนั้น
เออ
นะครับแต่ก็ต้องดูอีกเรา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 ยังประเมินอย่างนั้นไม่ได้สักทีเดียวมันต้องเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน
อืม
สมมุติเราเรากำลังสมมุติไงสมมุติก้าวไกลไม่ยอม
ครับ อืม
ก็ต้องเสนอคุณปฏิพัฒน์
ครับ
เพื่อไทยก็อ่ะเสนอยืนตามเดิมมติของวันนี้เสนออาจารย์วันนอร์ไป
อืม ครับ
ฝั่งนู้นเขาก็เตรียมเสนอใครเขาอาจจะเสนอเช่นเดิมก็ได้
อืม
แล้วก็มาวัดใจกันสามท่านนี้
ครับ
นะครับ
คุณจตุพรยังฟันธงไหมครับว่าประธานสภาจะมีโอกาสออกชื่อคุณสุชาติครับ เพราะตอนนี้เหมือนเพื่อไทยจะมากับอาจารย์วันนอร์แล้ว
คือการกระทำของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
คือทำอย่างไรก็ได้ที่ไม่ให้ประธานสภาเป็นของพรรคก้าวไกล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่การให้เหตุผลครั้งแรก บอกว่าเมื่อพรรคที่หนึ่ง ได้นายกพรรคที่สองจะต้องได้ประธานสภา ต่อมาเนี่ยนะครับก็กลับหลังหัน ว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นลำดับที่หนึ่ง ต่อมาก็กลับหลังหันอีกรอบเป็นมติพรรค ว่าจะต้องเป็นของพรรคเพื่อไทย
อืม
และก็มาวันนี้นะครับและก็ยังไม่กล้าแถลงเนี่ยบอกว่าจะสนับสนุน พรรคของ ท่านอาจารย์วันนอร์พรรคประชาชาติซึ่งมีเพียงแค่เก้าที่นั่ง
อืม
ดังนั้นถ้าคุณต้องการจะต่อสู้เป็นของพรรคคุณเองเนี่ยเหตุใดจะต้องไปเสนอท่านอาจารย์วันนอร์ เป้าประสงค์ก็คือว่าทำอย่างไรก็ได้ที่ไม่ให้ตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคก้าวไกลของคุณหมออ๋อง ประเด็นต่อมาเรื่องกรณีของคุณสุชาติหลายคนก็อาจจะสนใจการโพสต์ของคุณมดดำเมื่อคืนนี้
ครับ
แต่ว่าข้อแรกก็คือว่าเรื่องนี้มันมีอยู่จริงกันมาตั้งแต่ต้น ถามว่าการโพสต์นั้นเป็นที่ยุติแล้วหรือยัง การคุยระหว่างลูกกับพ่อเนี่ย นะครับเป็นการรับปากหรือว่าเป็นการรับฟังเอาเรื่องแรกก่อน
อืมรับปากหรือรับฟังอืม
ต่อมาก็ รับปากหรือรับฟัง เพราะว่าเนี่ยนะครับถ้าปฏิเสธอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ต้องเขียนเป็นใน นะครับให้มีการตีความเข้าข้างตัวเองกันไป
อืม
เพราะคุณสุชาติตันเจริญแม้กระทั่งสักครู่นี้นะครับที่ไปงานราชพิธีเปิดสมัยเนี่ยก็เลือกจุดที่ไม่มีผู้สื่อข่าวเข้าไปอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณสุชาติมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ ว่าจะไม่รับตำแหน่งประธานสภา แต่ว่าตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ คุณสุชาติยังไม่ปฏิเสธ ดังนั้นเนี่ยนะครับการแถลงคืนนี้ ที่มีการนัดหมายกันไม่รู้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่ก้าวไกลเขาต้องรู้เต็มอกแล้วว่า ตำแหน่งประธานสภานั้นเขาดำเนินสกัดทุกวิถีทางพรรคเพื่อไทยเมื่อ คนในพรรคตัวเองมีปัญหาก็โยนอาจารย์วันนอร์เข้าไป แต่ถ้าถ้าพรรคก้าวไกลยังยืนคุณหมออ๋องอยู่เนี่ยอาจารย์วันนอร์ก็ยังจะต้องคิดมากเพราะคุณสุชาติก็ยังไม่ประกาศถอนนะ
อืม เพราะฉะ
เพราะว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าอาจารย์วันนอร์แข่งกับคุณหมออ๋องสมมติว่าไม่ไม่ถอยกันเนี่ยนะ คุณสุชาติอย่างไรพรุ่งนี้ก็ถูกเสนอโดยซีกหนึ่งแปดแปดโดยพรรคเล็กพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ย สถานการณ์ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่าถ้าวันนี้เราได้ยินเสียงคุณสุชาติประกาศถอนตัว เนี่ยก็จะเหลืออาจารย์วันนอร์ ก็จะเป็นเรื่องว่าพรรคก้าวไกลจะยอมถอนตัวหรือไม่
อืม
แต่ว่าโดยสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยนะครับคุณสุชาติก็ยังไม่เปล่งวาจาใดๆพรรคก้าวไกลก็ยังไม่ได้ส่งเสียงว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยโยนชื่ออาจารย์วันนอร์มาเนี่ย ตัวคุณหมออ๋องจะยอมถอยกันหรือไม่ ผมว่าโดยสมการขนาดนี้เนี่ยนะครับ ถ้าคุณสุชาติยังไม่ถอน คุณสุชาติก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะครับและอาจารย์วันนอร์ถ้าพรรคก้าวไกลเขาไม่เขาไม่ยอมถอยเนี่ยท่านจะเอาเกียรติภูมิเกียรติยศของท่านไปแข่งกับคุณหมออ๋องนะ เพราะว่าอาจารย์วันนอร์นี่ผ่านมาทุกตำแหน่งทั้งตำแหน่งประธานสภา ภาคบริหารขาดตำแหน่งนายกตำแหน่งเดียวที่ยังไม่เคยเป็นอ่ะ เพราะว่าถ้าถ้าคุณหมออ๋องแข่งกับอาจารย์วันนอร์สุชาติตันเจริญมา
ครับ
โดยการเสนอของซีกหนึ่งแปดแปด ที่ผมบอกว่าแม้ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับจะเสนอใคร ก็ได้สุชาติตันเจริญถ้าสุชาติไม่ยอมถอย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับค่ำคืนนี้จนกระทั่งก่อนโหวตก็ดูว่าคุณสุชาติจะถอยหรือเปล่า
อืมเพราะฉะนั้น
แต่ว่าการโพสต์ของคุณมดดำก็ไม่ใช่ข้อสรุปความจริงผม
ครับ
ผมก็มีการตรวจเช็คอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับผมเลยถามว่าเป็นการรับฟังหรือว่าเป็นการรับปากคุณมดดำนี่รู้ดีที่สุดว่าพ่อของตัวเองเนี่ยจะไม่รับปากอะไรใครง่ายๆถ้อยคำแบบนี้เนี่ยคุณมดดำจะเข้าใจที่สุดเพราะฉะนั้นการพูดมันจึงอึมครึมอ่ะการโพสต์เนี่ยนะครับมันจึงไม่ชัดแต่ว่าจินตนาการคนต้องการความสุขก็เชื่อว่าคุณสุชาติจะถอนตัวทั้งที่คุณสุชาติเป็นรองประธานสภามาสองสองครั้งเป็นผู้แทนมาสิบเอ็ดพรรคแล้วเนี่ย
อืม ครับ
สามารถพูดได้เลยวันนี้ก็พูดได้
อืม
นี่นะครับออกเสร็จพระราชพิธีตอนเข้างานพระราชพิธีก็ ก็เข้าจุดที่ไม่มีผู้สื่อข่าวเวร
อืม
แต่ว่าถ้าคุณสุชาติต้องการจะถอนวันนี้เดินออกมาและประกาศถอนเลยทุกอย่างก็จบ
อืม หลังเสร็จพระราชพิธีคืนนี้ เสร็จพระราชพิธีเปิดสมัยประชุมสภาก็แค่ออกมาแถลงให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าผมไม่รับจบแล้ว จนถึงตอนนี้คุณจตุพรมองว่ามีโอกาสที่ก้าวไกลจะยอมไหมครับ
คือนะครับ
ยอมอาจารย์วันนอร์ให้เป็นอาจารย์วันนอร์ไหมครับ
คือมีโอกาสทั้งสองทาง เพราะก้าวไกลเขาก็รู้ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย เขายืนเขาก็ไม่ใช่ได้
อืม
และเขาก็ต้องสูญเสียเนี่ยครับคือไม่ได้ทั้งประธานสภาและไม่ได้ทั้งนายกอยู่แล้ว มันอยู่ที่เขาว่าจะยืนอย่างไรเขาจะสู้เพื่อวันนี้หรือเขาจะสู้เพื่ออนาคต
ครับ
อนาคตเป็นของเขาอยู่แล้ว
อืม
ความเป็นจริงถ้าการเมืองปกติทั้งตำแหน่งนายกและตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของเขา แต่นี่การเมืองมันไม่ปกติ
อืม
นะครับไม่รู้กี่แต่ละคนพกมากี่สิบหน้า นะครับคือถ้าเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกอย่างจะได้คลายกังวลคุณสุชาติต้องถอยก่อนเป็นจุดแรก
ครับ
อาจารย์วันนอร์ถ้าเห็นว่าคุณสุชาติไม่ถอยคุณหมออ๋องลงแข่งเขาจะกล้าลงแข่งอ่ะ
อาจารย์มองว่ายังมีโอกาสเป็นแบบที่คุณจตุพรพูดมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายมันก็เดดล็อกกันไปยาวๆแบบนี้หรือสุดท้าย
อือฮึอือฮึ
นะครับ สถานสวภาแตก
ครับ
เดี๋ยวจะมีงูเลื้อยกัน
อืมอืม
ยั้วเยี้ย อาจารย์มองโอกาสไหนครับ
คือสิ่งที่คุณจตุพรวิเคราะห์ก็น่าคิด
ครับ
นะครับว่าตราบใดที่คุณสุชาติยังไม่เอ่ยปาก ว่าต่อให้เสนอก็จะถอน
อืม
นะครับมันก็ยังไม่จบความเคลือบแคลงสงสัยความ ความรู้สึกว่าเอ้ยสุดท้ายมันก็ต้องรอหน้างาน ถ้ามีคนเสนอขึ้นมาจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับอันนั้นอันนั้นเกมหนึ่งที่เรามองไปถึงวันพรุ่งนี้
อืม คือหมายความว่าคุณสุชาติก็จะไม่พูดอะไรวันนี้ยัง
อ่า
ดูจนถึงพรุ่งนี้ตอนที่มีการโหวตว่ามีใครเสนอชื่อเราจริงไหมแล้วไปตัดสินใจเอาหน้างาน
ครับ ใช่ ถูกครับ
ว่าตอนนั้นมีชื่อใครบ้าง
อ่าหรือมีคนคาดการณ์ถึงขั้นว่าคุณสุชาติอาจจะไม่อยู่ในที่ประชุม
แต่ถ้าไม่มีอยู่ในที่ประชุมก็แสดงว่าท่านก็ไม่รับนะเพราะถูกไหมครับถ้าไม่อยู่ที่ประชุมก็ถูกเสนอชื่อเป็นประธานไม่ได้
<laughs> อ่า อ่าก็คือ ก็ถูกกันนั้นจบไปเลยอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้อง
จบไปเลย ก็อาจจะใช้สูตรนี้แทน
อ่าสูตรนี้แทน
อาจจะเป็นสูตรที่ไปคุยกับคุณมดดำมาว่าเพื่อป้องกันข้อครหาพ่อไม่ต้องเข้าประชุมซะเลยแบบนี้
อ่า ใช่ อ่าเพราะว่ารักพี่เสียดายน้องเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงก็โอ้โหสนับสนุนเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับก็ให้มันจบกันไปแบบนั้น
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะต้องรอก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ก็คือคืนนี้
ครับ
นะครับสองทุ่ม
อืม
นะครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนก็ยังกลัวอยู่ว่าเอ๊ะที่แถลงเนี่ยมันจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ
ครับ
นะครับมันจะออกมาในรูปที่ตกลงกันไม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับและอาจจะนำไปสู่ว่าเอ๊ะมีคนโยนออกมาเหมือนกันว่าเลือกประธานเนี่ยมันไม่ต้องเลือกพรุ่งนี้ก็ได้นี่
อืม ครับ
มันมีกรอบระยะเวลาของมัน
อืม
อย่างช้าก็ได้ถึงวันที่สิบสองอะไรแบบนี้
ครับ
มันจะเป็นเกมที่จะต้องดึงวันเลือกประธานออกไปอีกกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
อืมฮะ